อันนี้ครับ อันนี้เราจะเรียกว่าหอยชักตีน เอาไม่ใช่ หอยชักเท้าถ้าเรียกว่าภาษาสุภาพนะครับ นี่วิธีการนะครับ เดี๋ยวเราจะกินให้อร่อยนะครับ หอยชักเท้าเนี่ย หอยนี้นะครับ มันก็จะมีเท้าอยู่นะเท้าอยู่ หรือว่าที่เราเรียกว่าตีนนั่นเองนะ แต่ผมจะใช้คำว่าตีนดีกว่านะ จะดูสุภาพ เนี่ย มันจะมีตีนล่ออยู่เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเอาอันนี้ออกมานะครับ
ตัวนี้ดื้อจังไม่ยอมออกมาเลย
อันนี้มาไม่เหมือนยังเจตีนะไม่
เนี่ย เราก็ดึงออกมาครับ ออกมาแล้วออกมาแล้วครับ ออกมาแล้ว ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ทาน โอ้ ออกมาแล้วครับตัวนี้เป็นตัวโตมากเลย นี่วิธีการ เราก็ได้มาแล้วนะครับ แล้วก็ต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด เดี๋ยวผมจะลองทานดูนะครับอย่าอิจฉาแล้วล่ะคงจะอร่อยมาก